สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ทีมงานที่แฟนพันธุ์แท้หนาตาและติดตามรอชมภารกิจนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความโหดมันฮา เปิดมาเจอเลยครับ เบียร์น้อยฟ้าบันดาลครับ มอมแมมหน่อย รับบทเป็นดัมแมนช่วงนี้ โบกรถเป็นจราจรครับ โอ้ เสียงอะไรเบียร์ เบียร์เสียงหยัง โอ้โห เสียภูมิ เสียงหยัง
เอาเสียงระเบิด
ยางระเบิดดิ
เหยียบระเบิดเลยว่า
โอ้ย ยางระเบิดบ่เบียร์ เสร็จไหนล่ะ โอ้ ยางระเบิดต่อหน้าเลยครับ เอาดันออกมา ต้องไปเปลี่ยนยางก่อนหรือเปล่าเนี่ย ตักต่อขึ้นไปครับ ซันนี่ SY 204 วันนี้เป็นทางด้านของเจ้าขุนช้างครับ เข้าเวรแทนเสี่ยทัศน์ บ่ยางเส้นไหนบ่ไปเปลี่ยนดิ
เขาเล่นทีละเก้าเซน
ฮะ
เก้าเซนก็แล้ว
แลนเก้าเส้น โอ้ยนี่บ่ปะบ่เปลี่ยน
เดี๋ยวเขาเอายางไปไว้ก่อน
โอ้ไปแลนเลยทีนี้โอ้ย โหดจริงๆเหลือ9เส้นครับมา9เส้นก็วิ่ง9เส้นนี่แหละ6เส้นก็วิ่งมาแล้วครับเสี่ยภูมิ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา อ้าวหนุ่มขวัญ เมื่อกี้พี่ชายคราวนี้น้องชายครับโอ้ พี่ชายขับ10ล้อน้องชาย ขับ6ล้อ มีทีเด็ดไหม เอาดันเข้าไปไม่ถึง โยกหน่อยโยกหน่อยโอ้ย เทเลยครับ เอา ออกมาได้ครับ สุดยอด หนุ่มขวัญฟ้าบันดาล เบียร์ถือค้อนไว้ทำไม อ๋อไปล็อกฝาท้ายให้เสี่ยภูมิ เป็นระบบล็อกฝาท้ายที่ต้องเคาะเอานะครับระบบ safety อย่างดี ปากนกแก้วไม่มีครับ ทำเหล็กยึดเอา เวลาจะเทก็เคาะเปิด เทเสร็จก็เคาะปิด เข่าหอมเบียร์เข่าหอม มาเข่าหอมก่อนมาพี่ เบียร์น้อย นี่ก็น้องชายของเจ้าขุนช้างครับเจ้าขุนช้างนี่ขับเป็นโคน้องชายนี่เป็นดัมแมน กินข้าวกินน้ำไป นี่เป็นอย่างคือเปื้อนนี่อย่างน้ำมันให้โรดิกบ่นั่น นั่นแหละ แบกน้ำมัน นอนอยู่ใส่เมื่อคืน นอนในแมคโครเลยนะ ใส่คือบ่มีหมองนอน โอ้นั่นนะเถียงหน้าทั้งนั้นนะอ๋อมีเถียงหน้าอยู่ข้างหลังเห็นสังกะสีอยู่ครับ ผู้ใดนอนอยู่น้ำเนี่ย
นี่นะ วัน สร้าง
สร้างอา หนุ่มขวัญ ขุนสร้าง แล้วก็เบียร์น้อยโอ้โห นอนอยู่ที่นี่นะนอนเฝ้าเครื่องจักร เอาถอยออกมาแล้ว เสียภูมิ เส้นไหนว่าเบียร์เนาะ น่าจะเป็นเส้นฝั่งซ้ายนี่นะครับมองไปมันแตกๆเส้นหลังสุด เบียร์เพื่อนโอ้นี่ครับเจอแล้วนี่ เส้นหลังสุด เส้นในคู่หลังสุดฝั่งซ้าย ไปนั่นบ่เบียร์ ฮะ โอ้เสบียงพร้อมเลยตัวนี้ สุดยอดสุดยอด <laughs> ไปเอายางอะไรขึ้นรถครับ ไปแล้วหนึ่ง ไม่รู้ว่าวิ่งกี่คันนะวันนี้รถ10 ล้อ ภารกิจการสต็อกทรายนะครับ บริเวณ ท้ายหมู่บ้านบ้านดงพอง หรือว่าทางเข้าบ้านเนาะ กระทุ่มยิ่งเจริญนะครับตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ ทรายสวยๆไว้บริการนะครับ ขายเหมา สำหรับบรรทุก6 ล้อ ก็เที่ยวละพันถ้ามาเอาตรงนี้ ล้างมาอย่างดีแล้วครับ ข้างในก็จะเป็นบ่อล้าง จุดสต็อกทรายข้างใน ตอนนี้ก็เรียกใหม่แล้วเป็นจุด ล้างทรายแล้ว มีป่าเจาะกับหนุ่มเติ้ลแหละอยู่ข้างใน อุ่นช้างนี่รับหน้าที่อยู่ตรงนี้แล้วครับ โกเบโก้ SK 200แล้วก็ซันนี่200ยังขัดข้องอยู่นะครับฝั่งของโกเบ ก็เลย ไม่ได้ขยับตัว จริงๆว่าจะเอาโกเบไว้ยืนรับทรายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ย้ายซันนี่ออกไปหารับจ็อบข้างนอกนะครับแต่ว่า มี การขัดข้องของ เครื่องจักร พักกันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ